ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 ที่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 เวลาทุ่มครึ่งเหมือนเดิมค่ะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ 8 ของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะหวังว่าหลายๆคนยังคงสบายดีอยู่เนาะก็ช่วงนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆก็ค่อนข้างมีปัญหาในหลายจุดก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะแล้วก็ส่งกำลังใจให้ยังไงก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือรักษาระยะห่างแล้วก็ป้องกันตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้พร้อมที่จะรับมือกับมันนะคะก็การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงรวมใครเป็นพิเศษดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่าการฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆถ้าสมมติว่าฟังแล้วใจชื้นใจฟูมีกำลังก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็ดีใจที่เป็นประโยชน์แต่ถ้าฟังแล้วเกิดความวิตกในเรื่องคำทำนายไม่ต้องวิตกค่ะเพราะว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมอาจจะเกิดขึ้นบ้างหรือไม่เกิดขึ้นบ้างก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะแต่ว่าก็แค่ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะยังไล่อ่านไม่ทันเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าปรับเวลานอนอยู่นะคะต้องพยายามนอนไม่ดึกมากนะเพราะว่าเดี๋ยว ช่วงปลายเดือนนะคะจะมีการพอดีได้รับคิวไปจองฉีดวัคซีนไว้แล้วก็ได้กำหนดมาแล้วนะคะได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลมาแล้วช่วงนี้เราต้องปรับเวลานอนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าแม่หมอมีโรคประจำตัวด้วยก็ไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆแล้วกันค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะเมื่อวานนี้ที่มีแฟนช่องเขียนคอมเมนต์ว่าเหมือนเหนื่อยก็คือจะบอกว่าเมื่อวานนี้คือฝนจะตกแล้วก็รีบให้เข้าน้องแมวแล้วก็มาทำกับ Pick a Card ดวงรายวันให้เพราะว่าพอดีเมื่อวานยุ่งนะคะก็เลยแบบมันมีหลายเรื่องต้องจัดการอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ถึงขนาดว่าเหนื่อยมากนะคะแต่ว่าอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็เดี๋ยวจะพยายามพูดให้ช้าขึ้นแล้วก็พูดชัดๆนะคะก็อย่าว่ากันละกันนะคะก็มีอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาได้ขอบคุณสำหรับการติชมแล้วก็คำแนะนำต่างๆความห่วงใยต่างๆที่ส่งมาให้ถึงกันค่ะขอบคุณแฟนช่องอิ่มอุ่นพยากรณ์ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าสู่การทำนายกันดีกว่าค่ะเราเลือกไพ่กันเลยเนาะกองที่1กองที่2และกองที่3ค่ะเดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ1 2 3สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะคุณได้ไพ่ The World ค่ะ Magician ค่ะ7ดาบค่ะ2ดาบนะคะแล้วก็5ถ้วยค่ะวันนี้อาจจะมีคำพูดของคนหรือว่าใครมาพูดอะไรทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกไม่สบายใจนะคะหรือเกิดความรู้สึกที่แบบว่าท้อแท้หรือในขณะเดียวกันก็จะมีสถานการณ์เก่าๆเดิมๆเรื่องเก่าๆเดิมๆแบบเดิมๆปัญหาเดิมๆเข้ามานะคะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสิ่งแรกก็คือว่าตั้งรับกับมันด้วยสติแล้วก็ที่สำคัญนะคะล้อมกรอบตัวเองก่อนค่ะล้อมกรอบตัวเองตรงนี้คือการล้อมกรอบอารมณ์ล้อมกรอบความคิดล้อมกรอบความรู้สึกอย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดมันเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมเป็นสิ่งเดิมๆเป็นสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วสถานการณ์ในตรงนี้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านไปได้แล้วมันสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะมันยังยืนยันว่าสถานการณ์ยังผ่านไปได้เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องพลิกแพลงทีนี้แม่หมอเข้าใจนะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจรู้สึกเป็นกังวลหรือรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอต้องพูดอีกแล้วเหรอต้องคุยอีกแล้วเหรอต้องเจรจาอีกแล้วเหรอก็เลยอยากจะบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงนะวันนี้ เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันผ่านไปได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรู้สึกเหมือนอาจจะต้องทำใจของตัวเองอ่ะให้มันมองไปข้างหน้าคือถ้าเราก้มหน้าเราจะเห็นแต่ปลายเท้าเราใช่ปะเราจะไม่เห็นเส้นทางออกแต่ถ้าเรามองไปข้างหน้าเราจะเห็นทางออกของปัญหาเห็นทางออกของทางแก้ในตรงนี้แล้วสามารถที่จะแบบว่า เห็นทางว่าเราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปในตรงไหนไพ่บ่งบอกอย่างหนึ่งบอกว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาไม่ว่าคือปัญหามีอยู่แล้วแต่อย่าให้คำพูดของคนมาทำให้คุณรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาอย่าให้คำพูดของคนมาทำให้คุณรู้สึกว่าตกอยู่ในอารมณ์แห่งความทุกข์อารมณ์แห่งความรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอหรือแบบอารมณ์แห่งความรู้สึกแบบเสียกำลังใจวันนี้ตัวไพ่บอกว่า The World มันยังอยู่กับ Magician มันยังอยู่อ่ะคุณยังสามารถที่จะทำอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่าง นะพลิกแพลงสถานการณ์แล้วทำอะไรได้อีกมากมายแต่ในวันนี้เหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณน่ะหรือว่าคำพูดของคนหรือว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในใจคุณน่ะคุณต้องรื้อฟื้นมันขึ้นมาก่อนความหมายคือโยนมันทิ้งออกไปแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราทำได้ถ้วยที่มันล้มไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราจะพบเจออีกหรืออะไรที่เราจะพบเจออีกต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนแบบนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณยังจมอยู่กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วในอดีตหรือว่าความผิดหวังหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตคุณจะไม่มีวันที่จะเปิดตาแล้วมองเห็นความเป็นจริงได้เห็นไหมว่าถ้าวันนี้คุณปิดตาคุณจะไม่รู้เลยว่าทะเลอยู่มุมไหนสัตว์ร้ายอยู่ตรงไหนโขดหินอยู่ตรงไหนหรือว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรคุณกำลังพูดอยู่กับอะไรคุณกำลังทำอยู่กับอะไรดังนั้นในวันนี้นะคะสถานการณ์ชีวิตของเราอาจจะต้องพลิกแพลงก่อนการพลิกแพลงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นทั้งชีวิตมันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นแต่ที่สุดแล้วนะและท้ายที่สุดเราสามารถที่จะทำได้ประสบความสำเร็จเมจิกเช่นก็บอกว่าศักยภาพของคุณ มันทำได้ความสามารถในตัวคุณคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถแล้วคุณสามารถที่จะดูแลทุกอย่างแล้วผ่านมันไปได้แน่นอนเพียงแต่ว่าวันนี้ในบางอารมณ์เราอาจจะต้องยอมถอยเราอาจจะต้องยอม เข้าไปอยู่ใน safe zone ของเราตัวเราเองก่อนหรือว่าบางทีเราจะต้องมีความรู้สึกว่าต้องเยียวยาจิตใจตัวเราเองก่อนดังนั้นสำคัญที่สุดเลยในวันนี้อย่าให้คำพูดใครอย่าให้การกระทำหรืออย่าให้อะไรก็แล้วแต่มาบั่นทอนในจิตใจของเราสำคัญสุดเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะนอกจากคำพูดคนแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อคุณรู้สึกว่าเป็นหมดกำลังใจรู้สึกว่าหมดความหวังหรือรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีอ่ะจากการกระทำจากสิ่งที่เห็นจากคำพูดของคนหรือปัญหาเรื่องความรักของคุณที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดกำลังใจในวันนี้อะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคหรือเป็นความที่บั่นทอนจิตใจกำลังใจของคุณในวันนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องโยนมันทิ้งไปก่อนแล้วมุ่งหน้าไปสู่ในเรื่องของการงานการเงินเพื่อก้าวเดินต่อไปได้อย่างสง่างามและมั่นคงแล้วในวันนี้ มันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนค่ะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่1ใดๆก็แล้วแต่สิ่งใดก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะมาทำร้ายอะไรหรือทำร้ายคุณได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่จมอยู่กับสิ่งนั้นหรือไม่รับเอาสิ่งนั้นเข้ามาในจิตใจแม้รับเข้ามาแล้วบอกว่าทำไงวางไม่ได้วางยากแต่ว่าถ้าไม่ฝึกวางหรือถ้าไม่ฝึกปล่อยเราไม่เริ่มต้นที่จะกำจัดเรียนรู้วิธีกำจัดมันเราก็จะไม่รู้ว่าจะต้องกำจัดมันยังไงแล้วเราก็จะต้องแบกรับสิ่งที่เป็นทุกข์อย่างเงี้ยตลอดไป ดังนั้นวันนี้นะคะก้าวย่างใหม่ เริ่มต้นใหม่ พลิกแพลงใหม่ หลายคนอาจจะบอกว่างั้นขอเข้าไปอยู่ใน safe zone ของชีวิตตัวเองก่อน ยังไม่อยากยุ่งกับใคร เอาได้ค่ะ ถ้ามันเป็นวิธีทำให้คุณรู้สึกจิตใจดีขึ้น สบายใจขึ้น พร้อมเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยออกมา เยียวยาตัวเองได้เมื่อไหร่ มีแรงเมื่อไหร่ค่อยออกมานะคะ ส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่ 1 วันนี้อย่าให้คำพูดคน อย่าให้การกระทำคน อย่าให้เรื่องเก่าเรื่องเดิมของคนอื่น ๆ มาทำร้ายจิตใจคุณสำคัญสุดเลยก็คือว่า คนที่เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณน่ะเขาอาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้นะ แล้วสิ่งที่เขาทำอ่ะที่เขาคิดว่าเขาเป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว หรือเขาคิดว่าเขาแสดงความฉลาดออกมา เขาคิดว่าเขาแสดงสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเลิศที่สุดเป็นความคิดเป็นไอเดียที่สุดอ่ะมองอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นความคิดที่แย่ที่สุดร้ายที่สุดลบที่สุดเลวที่สุดก็ได้ เพียงแต่เขาไม่รู้ตัว อันนั้นคือความน่าสงสารของเขาแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วคุณแก้ไข แล้วคุณทำให้ตัวคุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์ในตรงนั้น ไม่รับในสิ่งที่เขามอบให้และส่งต่อให้คุณต่างหากที่เป็นผู้ที่ชนะนะคะ ส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่กองที่ 1 พลังกองไพ่ที่ 1 ในช่วงนี้เหมือนเป็นเรื่องของการเอาชนะจิตใจตัวเอง แสดงว่าคุณกำลังจะมีความสำเร็จ มีการก้าวย่างที่ดีเกิดขึ้น ส่งกำลังใจให้เลยค่ะ เรามาดูกันว่าไพ่พระพิฆเนศจะให้พรอะไรคุณ แนวแนวแนวโอ้โหท่านบอกนะคะวันนี้ต้องรักตัวเองนะคะ การรักตัวเองการดูแลตัวเอง ตลอดจนการรักคนรอบข้างและการดูแลคนรอบข้าง คุณจะได้กำลังใจค่ะ คุณจะได้กำลังใจจากตัวคุณเองจากคนรอบข้างจากเพื่อนหรือจากใครสักคนหนึ่งที่เขาปรารถนาดีหรือเขาพร้อมที่จะแตะมือคุณแล้วก็ปลอบประโลมให้กำลังใจกับตัวคุณเอง ดังนั้นเห็นไหมว่าในโลกใบนี้มันไม่ได้มีการอยู่คนเดียวของตัวคุณ มันมีความรัก มันมีความปรารถนาดี มันมีความคิดอื่น ๆ ที่นอกกรอบจากสิ่งที่คุณคิดอีกมากมาย มีความสุขกับชีวิต มีความสุขกับโลกใบนี้ แล้วเดินต่อไปอย่างมั่นคง เดินต่อไปอย่างมีความสุข เดินต่อไปเพื่อปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของตัวคุณเองออกมาให้โลกเห็นว่าคุณเนี่ยแหละหนึ่งในตองอูแน่นอน แล้วพบกันใหม่กับ Pick a Card เรื่องเด่นวันนี้ดวงรายวันที่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ทุ่มครึ่งของทุกวันนะคะ ส่งกำลังใจคนเลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ คุณได้ไพ่6ถ้วยค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ The Fool ค่ะ The Moon ค่ะ แล้วก็ไพ่9เหรียญนะคะ ต้องบอกกันเลยค่ะวันนี้การงานของคุณมีทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ มีการต่อยอด แล้วมีโอกาสในการเฉลิมฉลองเรื่องความสำเร็จนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีโชคนะคะ บอกก่อนเลย คนที่เลือกไพ่กองที่2คุณอาจจะมีโชคนะจ๊ะ โชคมาจากไหน The Moon ค่ะ โชคมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือบางทีโชคอาจจะเป็นเลขเก่าๆ เลขเดิมๆ หรืออาจจะมาจากเลขที่คุณไปทำบุญ หรืออาจจะเป็นเลขที่คุณแบบว่าให้ความช่วยเหลือคน หรืออาจจะเป็นเลขคนตายเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วถ้ามีโชคแล้วก็เลยอย่าลืมทำบุญส่งต่อไปให้เพื่อต่อยอดในบุญของตัวเองนะคะ แล้วในวันนี้นะคะในสถานการณ์ในเรื่องการทำงานหรือในเรื่องการเงินหรือการใช้ชีวิตของคุณในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการสานต่อในสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะที่แบบว่า สิ่งที่ทำอยู่อะค่ะจะมีทิศทางในการต่อยอด และอาจจะมีเกณฑ์ในการเริ่มต้น มีเกณฑ์ในการทำอะไรใหม่ๆ ทีนี้การเริ่มต้นกับการทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าลักษณะของสิ่งที่ต่อยอดร่วมกันในวันนี้ค่ะ ราชินีมีถือเหรียญขึ้นต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของตัวเงินนะคะ มีการต่อยอดมีการเก็บเกี่ยว แต่ทีนี้อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ อาจจะมีคำพูดหรือมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หรืออาจจะมีคำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ติชม หรืออาจจะมีอะไรที่แบบว่าบน หรืออาจจะมีอะไรที่แบบว่า ทำให้คุณมีความรู้สึกลังเล ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ หรือเกิดความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยใช่ปะวะมาถูกทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะลังเล หรืออาจจะไม่มั่นใจ หรืออาจจะไม่แน่ใจ หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันมาถูกทางไหมการเริ่มต้นในตรงนี้ไพ่บอกว่าวันนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่สานต่อหรือบางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบผุดขึ้นมาใหม่ แต่ว่าวันนี้ไพ่บอกว่าไม่ลองทำจะไม่ได้รับการเรียนรู้ แล้วถ้าเราไม่ลองทำเนี่ยเราจะไม่เห็นผล เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไปในทิศทางในอนาคต ซึ่งแม่หมอกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นทิศทางที่ดีต่อไป มันมีโอกาสในการต่อยอดในเรื่องการเงิน แล้วมันจะมีเกณฑ์ในการประสบความสำเร็จนะ ต้องบอกก่อน ดังนั้นในวันนี้บางทีคำพูดของคนหรือว่าเสียงทักท้วงของคนน่ะฟังได้แต่อย่าไขว้เขวหรือบางทีอย่าทำให้รู้สึกว่าเราใจแป้วหรืออย่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ยังไงวะมันใช่หรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงต่อไปดังนั้นน่ะขอให้ทุกคนน่ะมีความมั่นใจแล้วเดินต่อไปให้ดีๆค่ะวันนี้ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับ การเกษตรนะคะใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ สมุนไพรใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับของสวยของงามใครขายต้นไม้นะคะหรือว่าใครทำอาชีพที่เป็นลักษณะแบบทำพวงหรีดทำดอกไม้จันทน์นะหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับ ความเป็นความตายอะไรลักษณะแบบนี้มีพลังงานขึ้นมาบอกถึงว่าอยากให้คุณกรวดน้ำแล้วอุทิศบุญให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาตินะคะหรือจิตวิญญาณใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่หรือจิตวิญญาณใดๆก็แล้วแต่ที่ติดตามหรือจิตวิญญาณใดก็แล้วแต่ที่อยู่หน้าบ้าน เหมือนกับไม่ได้เจาะจงเอาเป็นว่าอยากจะมอบให้กับใครนะคะ มันมีพลังงานขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณมีที่ดินแล้วคุณทำกินในตรงนั้นนะคะอาจจะหมายถึงบรรพบุรุษคำว่าบรรพบุรุษหมายถึงว่าคนที่เขาอยู่ในที่ตรงนั้นจิตวิญญาณที่เขาอยู่ในที่ตรงนั้นที่อยู่ซ้ำอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้ำนะมากี่ภพกี่ชาติกี่ปีกี่ ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเหมือนกับวันนี้ค่ะอยากให้คุณสวดมนต์หรืออยากให้ทำบุญอะไรให้แล้วก็อุทิศบุญให้นะคะแล้วถ้าเกิดตรงนี้ผลที่จะได้ตามมาก็คือเช่นว่าอาจจะมีลูกค้านะคะหรืออาจจะมีการสั่งซื้อหรืออาจจะมียอดเข้าหรือว่าอาจจะมี ลูกค้าจรหรืออาจจะมีลูกค้าประจำนี่แหละสั่งออเดอร์หรืออะไรเพิ่มแต่อันเนี้ย ลองทดลองทำดูนะคะเพราะว่า เป็นพลังงานที่ขึ้นมาเลยค่ะแล้วเหมือนกับว่าจะช่วยให้สถานการณ์ในเรื่องการเงินของคุณดีขึ้นอันนี้จะหมายรวมถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ร้านเสริมสวยด้วยค่ะ ร้านเสริมสวยด้วยนะคะลักษณะแบบนี้เหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนการทำบุญอันนี้เขาไม่ได้ request ว่าขอเป็นข้าวปลาอาหารนะแต่มันในการทำบุญแล้วกรวดน้ำลงที่พื้นที่ในตรงนั้นนะคะลองทำดูเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดในตรงนี้แม่หมอมองว่าเหมือนกับเขาจะช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดสารสว่างเลยคุณอาจจะมีโชคก็ได้โชคในเรื่องของการงานหรือว่าโชคจากการเงินในพื้นที่ในสิ่งในอาชีพที่คุณทำนะคะอันนี้ลองดูเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ขอให้คุณมุ่งมั่นและขอให้คุณตั้งใจและขอให้คุณสานต่อในสิ่งที่คุณทำนะคะได้อย่างแบบ มีความมั่นใจแล้วก็ไปได้ในทิศทางที่แบบว่าสวยงามค่ะการเริ่มต้นใดๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือเพิ่งกำลังแบบก้าวย่างกำลังต่อแตะเดินหัดเดินหรือหัดทำอยู่อย่าเพิ่งเป็นกังวลนะคะอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคนทักท้วงแล้วเรารู้สึกว่ามันจะได้หรือเปล่าวะมันจะไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วต้องมั่นใจก่อนว่าเราเต็มใจแล้วเรารักที่อยากจะทำมันแล้วก็ลองดูสักตั้งค่ะเพื่อว่ามันจะเกิดรายได้ด้วยสิ่งที่เราวางแผนไว้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะขอให้รักษาใจให้แน่วแน่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้มีความรักในสิ่งที่คุณทำนะคะมีความสุขในสิ่งที่คุณทำแม่หมอเชื่อว่าความรักและความสุขในสิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนอ่ะเรามาดูกันว่าพลังไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณโอ้โห เป็นพลังงานที่ขึ้นมาเกี่ยวกับว่าการต้องดูแลในเรื่องของการให้เวลาความรักหรือว่าการต้องดูแลตัวเองในเรื่องของความรักหรือเมื่อการใส่ใจหรือว่าเป็นพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับ การเข้าหาตัวเองอะค่ะคือเหมือนกับต้องเข้าใจตัวเองอะแล้วก็ทำใน ดูแลตัวเองอะแล้วก็ให้ความรักให้ความมั่นใจแล้วเชื่อใจตัวเองอันนี้สำคัญมากเลยนะให้ความรักแล้วก็ให้ความเชื่อใจตัวเองการเชื่อมั่นตนเองแล้วการให้เกียรติตัวเองแล้วการให้กำลังใจตัวเองแล้ว การที่แบบมั่นใจว่าตัวเราเองสามารถทำได้เนี่ยแหละมันจะคือพลังที่ดีที่สุดในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนส่งกำลังใจให้นะอยากบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ confirm ยืนยันอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังย่างก้าวท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ท่ามกลางกระแสท่ามกลางสภาวะสังคมในขณะนี้ มันตอบโจทย์แล้วมันจะมีความสำเร็จมีการเงินที่มั่นคงมีทิศทางในเรื่องการเงินที่ดีต่อไปในอนาคตแน่นอนเพราะฉะนั้นหนักแน่นมั่นคงรักษาใจตัวเองให้เข้มแข็งไว้แล้วทำมันต่อไปด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะคะรับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับ Pick a Card เรื่องเด่นวันนี้นะคะดวงรายวันของทุกๆวันนะคะที่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926เวลาทุ่มครึ่งค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกดถูกใจเป็นวิทยาทานด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่5ดาบค่ะสังฆราชค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ5เหรียญค่ะแล้วก็ไพ่ของ The Chariot นะคะต้องบอกว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่ถูกใจไม่เป็นอย่างที่ใจคิดทั้งที่เราบอกตัวเองว่าเราวางแผนมาดีแล้วหรือว่าเราตั้งใจมาดีแล้วเซตทุกอย่างมาดีแล้วแต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อหรือว่าเราหมดกำลังใจไพ่บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจเพราะว่าวันนี้สิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันหรือว่ามันเป็นช่องทางที่จะทำให้เราพัฒนาหรือช่องทางในการที่จะสอนให้เรารับมือว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขยังไงเราจะเอาตัวรอดกับสิ่งตรงนี้เป็นยังไปยังไงดังนั้นในวันนี้นะคะสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือว่าตั้งสติตั้งรับแล้วค่อยๆคิดหาทางออกกับมันอย่าเพิ่งแบบกังวลหรืออย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปยังไงต่อเอ้ยจะเอายังไงต่อไพ่บอกว่าวันนี้ค่ะภาวะที่เกิดขึ้นในเวลานี้มันเป็นเพียงแค่ชั่วขณะมันเป็นบททดสอบหรือว่ามันเป็นเพียงแค่แบบว่าคลื่นคลื่นหนึ่งเข้ามาทำให้เราแบบเฮ้ยฉุกใจคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราต้องแก้ไขยังไงหรือว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดความผิดพลาดแบบนี้หรือเกิดปัญหาแบบนี้เราต้องแก้ไขยังไงอันนี้มันคือสิ่งที่ดีมากกว่านะเพราะมันทำให้เราอะได้เกิดการเรียนรู้แล้วมันทำเป็นวิธีการที่เราทำให้เราได้หาทางออกทำอะไรเพิ่มเติมเราอาจจะได้การต่อยอดใหม่เราอาจจะได้แบบวิธีการบริหารใหม่วิธีการวางแผนใหม่หรือเราอาจจะสามารถที่จะควบคุม control มันได้ใหม่ซึ่งในตรงนี้ต้องบอกว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้เพียงแต่ตอนนี้คืออันดับแรกคืออย่าเพิ่งตกใจตั้งสติก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าค่อยๆมาพิจารณาดูว่าสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดในวันนี้มันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งหนึ่งอ่ะคืออย่าโทษตัวเองนะอย่าโทษตัวเองแล้วก็อย่าบอกว่าเฮ้ยความผิดพลาดอยู่ที่เราหรือว่าเป็นเพราะเราอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าอย่าโทษตัวเองจริงๆแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามแผนการของเราอ่ะมันคือโอกาสที่ดีค่ะคือโอกาสที่ดีในการที่จะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้เตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมได้คิดหาทางออกว่าอ๋อถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไงบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยถ้าวันนี้ฝนตกไปขายของไม่ได้แล้วอย่างนี้วันนี้ฉันจะหารายได้จากตรงไหนหลายคนอาจจะต้องคิดแล้วว่าเอ้ยอย่างนั้นฉันจะมีอาชีพทางเดียวไม่ได้ฉันอาจจะต้องทำอย่างอื่นเพิ่มด้วยหลายคนอาจจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดส่งของไปแล้วผิดพลาดหรือลูกค้าจะตีกลับมาต้องเสียค่าใช้จ่ายยังไงแล้วเราต้องแก้ไขยังไง แก้สถานการณ์ยังไงหรือวันนี้เอาส่งของผิดแล้วจะทำยังไงมันเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะวันนี้มันเป็นความผิดพลาดอะต้องยอมรับมันก่อนแล้วมันอาจจะแน่นอนมันอาจจะมีการเสียเงินยิบย่อยหรือว่าเสียรายได้หรือเสียโอกาสแต่ คุณยังต้องไปต่อแล้วคุณต้องเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่แม่หมอพูดอะมันเป็นวิธีการรับมือวิธีการที่จะทำเอ้ยแก้ไขยังไงดีทำยังไงดีเราอาจจะต้องคุยกับลูกค้าใหม่ไหมหรือว่าเราจะต้องแบบทำยังไงให้สถานการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าปลอดภัยหรือว่ามีอะไรที่เราต้องแบบ เสริมเพิ่มเติมหรือทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในสถานการณ์ที่มันแบบว่าไม่ดีแบบนี้หรือสถานการณ์ที่เป็นปัญหาในทุกๆเรื่องมันไม่ใช่หมายถึงว่าทุกอย่างมันจะถอยแต่ว่ามันเป็นโอกาสค่ะมันเป็นโอกาสในการเติบโตพัฒนาแล้วต่อยอดนะคะดังนั้นในวันนี้ชีวิตคุณยังต้องไปต่อการงานคุณยังต้องทำต่อการหาเงินยังต้องไปต่อแน่นอนว่าวันนี้มันอาจจะเป็นวันที่แบบเสียยิบเสียย่อยหรืออาจจะเป็นวันที่แบบโอ้โหไม่น่าเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือโอ๊ยไม่น่าพลาดเลยอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะตั้งสติแล้วทำใหม่เนาะทุกอย่างคุณลุกขึ้นมาจัดการควบคุมได้แล้วเดี๋ยวการที่คุณลุกขึ้นมาจัดการควบคุมมาบริหารมาเรียนรู้อะไรใหม่ทำอะไรใหม่ค่ะมันจะทำให้ทุกอย่างไปต่อได้อย่างสวยงามทีนี้คุณจะไม่พลาดแล้วคุณจะไม่ซ้ำรอยเดิมแน่นอนเป็นกำลังใจให้คนเลือกไพ่กองที่3นะคะวันนี้เจออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปต่อว่าใครและอย่าเพิ่งไปอะไรใครทั้งสิ้นก็แค่ยอมรับและทำความเข้าใจกับมันแล้วก็โอเค มาหาทางแก้ว่าเราจะทำยังไงต่อไปแก้ไขสถานการณ์ยังไงต่อไปหาทางออกกับปัญหาตรงนี้ยังไงเท่านั้นเองคนที่เลือกไพ่กองที่3อะพลังงานของคุณนะหรือว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอะคุณเป็นเลือดนักสู้แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นนักแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างคุณจัดการได้หมดแน่นอนไม่ต้องกังวลค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณ แนวแนวแนวโอ้โห assistant นะคะเห็นไหมสิ่งแรกคือการยอมรับแล้วตั้งสติเห็นไหมยอมรับแล้วกินให้อิ่ม นะยอมรับแล้วจัดการทุกอย่างยอมรับแล้วทุกอย่างกล้วยอยู่ในมือปัญหาเรื่องง่ายๆมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรมันเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรไม่มีใครต้องผิดพลาดเพราะไม่มีใครอยากผิดพลาดไม่มีใครอยากทำผิดไม่มีใครอยากทำให้มันเกิดปัญหาถูกต้องป่ะอ่ะยอมรับว่าโอเคมีปัญหาอ่ะเกิดเหตุการณ์นี้หรอแล้วจะแก้ไขยังไงดีตั้งสติอ่ะแล้วก็จัดการทุกอย่างได้อย่างอลุ่มอล่วยแล้วเดี๋ยวทุกอย่างอะค่ะมันจะผ่านไปได้อย่างฉลุยแน่นอนนะแล้วยอดมันไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะรับรองว่าไม่แน่ถ้าคุณตั้งสติดีมีสติดีบางทีการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ที่เสียไปตรงนั้นอาจจะได้กลับคืนมาหรืออาจจะกลายเป็นมิตรภาพที่ดีหรืออาจจะกลายเป็นการซื้อใจลูกค้าก็ได้นะคะลองคิดดูดีๆนะค่อยๆตั้งสตินะแล้วค่อยๆดูว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไงไม่ต้องโทษใครทั้งสิ้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดบนโลกใบนี้ได้หมดค่ะส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะมีสตินะจ๊ะวันนี้อารมณ์ดีๆแล้วก็มีปัญญาสำคัญสุดเลยทุกอย่างอยู่ในมือคุณแก้ไขได้แน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับ Pick a Card เรื่องเด่นวันนี้อิ่มอุ่นพยากรณ์3926เวลานี้ทุ่มครึ่งค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ